สวัสดีครับผมอีสานม่วนชื่นบ้านมาครับ มื้อนี้ก็เป็นงานลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงานลอยกระทง มันก็มีสินค้ามีของเล่นของเบิ่งหลายอยู่ สำหรับมื้อแลงนะพี่น้องเด้องานลอยกระทงพี่น้อง ก็สิได้เบิ่งกัน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาของบ่ายโมง ก็มี สินค้าหลายอย่างอยู่ แนวเบิ่งเป็นเสื้อผ้าก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องติดตามอีสานม่วนชื่นบ้านมามื้อแลงอาจสิ ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่ นี่ก็เป็นเสื้อผ้า เพิ่นมาตั้งร้านแต่ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องน่ะ ยังบ่ทันได้มีคนมาดอกเพิ่งได้บ่ายโมงเอง นี่ประมาณจัก หลายชั่วโมงอยู่พี่น้อง <laughs> ห้วยเก้งนี่อุดรเพิ่นแล้วห้วยเก้งอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ขอนแก่น อันนี้ก็เป็นรองเท้าพี่น้อง พี่รองเท้าพี่ก็มีหลายเด้อ สินค้าเพิ่นหลายอะไรแนวอยู่ สำหรับงานลอยกระทงมื้อแลงนี่เนาะพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลย ก็ยกหน้าที่เขาให้กับท่านกล้อง ลุงก็เฮ้ย
เดี๋ยว สำหรับมื้อแลงนี่ก็ สิมีวงดนตรีพี่น้องสิได้เล่นมื้อแลงนั่นน่ะ นี่ก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะพี่น้อง สนามกว้างขวางดีอยู่พี่น้อง มื้อแลงก็สิได้ ม่วนกันนะพี่น้องเด้อ งานลอยกระทงบ้านป่าหม้อพี่น้องอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง นี่ก็เป็นสนาม ของเทศบาลของ บ้านป่าหม้อนะพี่น้องสนามกว้างพี่น้อง เขตอำเภอพระยืนพี่น้อง เขตอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น อันนี้ก็มีวงดนตรีพี่น้องสิได้เล่นมื้อแลงนี่ เดี๋ยวยางเบิ่ง สินค้าหลายๆอย่างอยู่
คือพระยืนเขาอยู่
อันเลือกเบิ่ง เลือกเบิ่ง นี่มื้อแลงมาใหม่อีก มื้อแลงเขาก็สิกลับขึ้นมาใหม่นะพี่น้องเนาะ